สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบค่ะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ของเราในวันนี้คือ ร้านค้ามีปากกา 550 ด้าม ขายไป 130 ด้าม ร้านค้าเหลือปากกากี่ด้ามค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปแก้โจทย์ปัญหาตามขั้นตอนกันนะคะ มาดูขั้นตอนที่ 1 กันค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ กับโจทย์ปัญหาการบวก กับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เราต้องสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ จากโจทย์นี้นะคะ โจทย์กำหนดร้านค้ามีปากกา 550 ด้าม ขายไป 130 ด้ามค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ จากโจทย์นี้นะคะ โจทย์ถามว่าร้านค้าเหลือปากกากี่ด้ามค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สามารถวิเคราะห์ออกมาได้ 2 อย่างแล้วนะคะ และเราก็รู้แล้วว่าโจทย์ต้องการถามหาร้านค้าเหลือปากกากี่ด้ามค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยค่ะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ เราก็จะมาทำเป็นช่องตารางออกมาให้เห็นภาพนะคะ ในด้านบนของเรานะคะ ก็คือมีปากกา 550 ด้ามค่ะ ปากกาทั้งหมดเลยนะคะ ของช่องยาวนี้เลยนะคะ คือปากกาทั้งหมดนะคะ แต่ทีนี้โจทย์ต้องการถามหาว่าจากที่ขายไปแล้ว 130 ด้ามนะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่ขายไปแล้วนะคะ ช่องนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการหานะคะ ก็คือช่องสีแดงนะคะ ก็คือช่องเนี้ย อยากทราบว่าจะเหลือปากกาเท่าไหร่นะคะ เหลือกี่ด้าม ให้เป็นเครื่องหมายคำถามค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะคะ ก็คือคำว่าเหลือ มีแล้วก็ขายออกไป เหลือเท่าไหร่แน่นอนนะคะ ต้องเป็นวิธีลบแน่นอนเลยค่ะ ก็คือเอาปากกาทั้งหมดตั้งลบด้วย ปากกาที่ขายไปนั่นเองใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนที่ 3 กันค่ะ การแก้ปัญหานะคะ เมื่อกี้เราทราบไปแล้วค่ะว่าเราจะใช้วิธีอะไรนะคะ ในการหาคำตอบเราวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้นะคะ เป็น 550 ลบ 130 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วิธีทำนะคะ ร้านค้ามีปากกา 550 ด้ามเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยตัวลบของเราก็คือส่วนที่เราขายไปค่ะ ขายไป 130 ด้าม ร้านค้าเหลือปากกา ต่อไปเราก็จะมาลบพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มลบที่หลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ 0 ลบ 0 ก็เป็น 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ ลบที่หลัก 10 5 ลบออก 3 เหลือ 2 ต่อไปลบที่หลักร้อยค่ะ 5 ลบออก 1 เหลือ 4 ค่ะ เราก็จะทราบแล้วนะคะว่าร้านค้าเหลือปากกา 420 ด้ามค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เราก็จะนำคำตอบนี่แหละมาตรวจสอบค่ะ ว่าความเป็นไปได้ว่าถูกต้องไหมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ 420 นะคะ น้อยกว่า 550 ที่เป็นตัวตั้ง ดังนั้น 420 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างโจทย์ปัญหากันค่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ มะเขือเทศอยู่ในชามนะคะ เราจะมาสร้างโจทย์จากภาพนี้นะคะ จะสร้างเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ มีมะเขือเทศ 550 กิโลกรัม ขายไปแล้ว 265 กิโลกรัม คัดมะเขือเทศที่เสียออก 150 กิโลกรัม จากข้อความนี้นะคะ เราก็จะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ คุณครูก็จะสร้างออกมานะคะ แม่ค้ามีมะเขือเทศอยู่ 550 กิโลกรัม ขายไป 265 กิโลกรัม และคัดมะเขือเทศที่เสียออก 150 กิโลกรัม แม่ค้าจะเหลือมะเขือเทศกี่กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ว่า เราจะใช้หลักการไหนในการวิเคราะห์ว่าโจทย์นี้ เป็นโจทย์ปัญหาอะไร การลบหรือการบวกกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำสำคัญในโจทย์ที่สร้างนะคะ คือคำว่า ขายไป เสีย เหลือ เป็นการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง เป็นการคำนวณโดยใช้การลบค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นเลยนะคะ ตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ที่คุณครูแยก แล้วก็เน้นให้เราได้เห็นนะคะ ให้เราจำไว้เลยค่ะว่าคำว่าขายไป คำว่าเสีย คำว่าเหลือ คำว่าหักออก อย่างนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะ คุณครูนิดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่นักเรียนตั้งใจดูและก็ตั้งใจเรียนนะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ